สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ตามมาชิม Channel จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ร้าน Fall in Love นะครับ มารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงหน้าร้าน Fall in Love กันแล้วนะครับ ร้าน Fall in Love ตั้งอยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจ แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานครนะครับ ภายในบริเวณร้านก็จะมีลานจอดรถสำหรับลูกค้านะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะมาทานมื้อเย็นกัน แล้วก็จะมาร้องคาราโอเกะกันกับเพื่อนๆนะครับ ผมก็มาถึงเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ก็รอสมาชิกของเรามาพร้อมกันก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าร้านไปพร้อมกันนะครับ ตามมาชิมจะเก็บบรรยากาศรอบๆให้รับชมกันนะครับ ความน่าสนใจของร้านนี้ด้านบนนะครับ จะมีน้ำตก มีถ้ำหิ่งห้อยนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟสดด้วยนะครับ อีกสักครู่เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนๆของเรามาถึงกันอยู่นะครับ สมาชิกของเรามาถึงกันแล้วคุณผู้ชม ผมจะเดินไปถามน้องเขาว่ายืนรออะไรอยู่จ๊ะ ทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนั้น
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาร้องคาราโอ
ร้องอะไรนะคะ
อุ้ยมีแต่รถเบนซ์กับรถไม่รู้วิ่ง
วันนี้เรามาทำอะไรคะ ตอบสิจ้ะ
ไม่เราเอา
น้องกลัวรถเมล์ครับ ตอนนี้น้องกำลังกลัวรถเมล์อยู่
มีแต่ไฮโซทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่
แล้วมึงต้องใส่เสื้อทำไมนะ
มีการแซวด้วยพุงพุยนะเนี่ย
พุงพรุยเลยค่ะ
member ของพวกเรานะคะ วันนี้มาเปิดเมมค่ะ ดูสิคะ สาวๆเยอะแยะเลยค่ะ นี่เราขึ้นมาแล้วนะคะ ทางขึ้น เราจะมาดูน้ำตกกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นซุ้มนะคะ อืม นี่ภายนอกบริเวณร้านตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ อืม ดูทางเข้าของเรานะคะ มีที่นั่งชิลๆข้างนอกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้นะคะ สังสรรค์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ร้าน Fall in Love บรรยากาศร่มรื่น น่ามาเที่ยว น่ามานั่งชิลมากๆครับ
ร้านคาเฟ่สวยมากเลยค่ะ มีแม่น้ำด้วยนะคะ พนักงานสวยมากเลยค่ะ นี่คือในครัวและห้องน้ำนะคะ นี่เป็นทางขึ้นไปชั้นที่สามแล้วค่ะ ให้คุณป้าเขานำทางขึ้นไปค่ะ เอ้า นอน อยากเห็นนอนไฟวันนี้ร้องเพลงให้ฟังเลยนะ
อะไรนะ
ร้องเพลงให้ฟังเลยนะวันนี้
เสียงแหบอะสิ
ไม่เป็นไร ร้องไปเลย เสียงแหบแน่นี่คือชั้นสองแล้วนะคะ เราขึ้นมาฮะเดินก่อนเลยค่ะ นี่นะคะน้อง นี่เป็นห้องสูตรของพวกเรา ห้องสูตรนะคะ มีจอ ห้องอาหาร วันนี้คุณนกขออนุญาตคุณต้นหรือยังคะ
ขอแล้วค่ะ
คุณต้นว่าไงคะ
อนุญาตค่ะ
อนุญาต
ถ้าไม่อนุญาตถือมีดแล้วค่ะ
ว้าย วันนี้ตามมาชิมจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ จะกินแต่น้ำโค้กนะครับ ดูเป็นคนดีไหมครับ นี่เป็นห้องควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ วันนี้พนักงานกำลังมาเซตระบบให้อยู่นะครับ
เรามาทานมื้อเย็นกันและมาร้องคาราโอเกะกันต่อนะครับ ต่อไปเรามาดูเมนูอาหารกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เอาก่อนเลยก่อนเลย
พี่หนึ่งให้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ย ไม่เป็นไร
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะ
เอ้ยไปละเจ็ด ห้าหกเจ็ดของ ไม่มีอีกมั้งไข่ไข่เจียวยังมีไข่เจียวไข่
พี่เปียวหา
ใกล้จะนอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
<laughs>
ปลาหมึกผัดกระเทียมนะครับ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ยำถั่วมะม่วงหิมพานต์นะครับ ต้มยำกุ้งนะครับ น้ำยำของปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ปีกไก่ทอดนะครับ เมนูปูผัดผงกะหรี่นะครับ ไข่เจียวคอนโด เล้งกระดูกหมูอ่อนนะครับ และตามด้วยขาหมูเยอรมัน และออเดิร์ฟเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ ต่อไปเรามาส่งความสุขผ่านเสียงเพลงกันยาวๆเลยนะครับ ช่วงต่อไปนี้ขอมอบเวทีนี้ให้กับสาวๆและหนุ่มๆเขาร้องเพลงกันต่อเลยนะครับ
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ รู้ว่าเธอน่ะร้าย ใจก็ไม่ได้ ก็คงไป เธอน่ะร้ายกว่าเสือ ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมาลำเพอลำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมาลอต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวงก็ต่างคนต่างมาลอต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงอยากจะมาลวงมาจับให้น้ำใจ
แก๊งซียูนะครับ
ไม่หมดเชื่อไป เราไปรักของเธอไม่หมดใจ คนที่เคยบอก สนใจ ช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมที่บอก เธอช่วยคิดเร็วๆคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอก ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็วๆมาบอกแค่นี้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ